สวัสดีครับ จากร้าน Key mild นะครับ วันนี้มาให้บริการ Copy รีโมทเบนซ์นะครับ E200 นะครับ W212 นะครับผม เคสนี้ของลูกค้ามี 1 ดอก ปกติมี 2 ดอกนะครับทำหายเหลือ 1 ดอกนะครับ ต้องการทำสำรองกันหายเพิ่มอีก 1 ดอกนะฮะ ตอนนี้โปรแกรมให้เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวมา test ระบบกันดูครับ ตัวนี้ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ดอกเดิมของลูกค้าก็ยังใช้งานได้ดีนะฮะ ดอกนี้ที่ทำขึ้นมาใหม่นะฮะ ล็อกนะฮะ unlock นะครับ ใช้งานได้ดีนะฮะ เดี๋ยวลอง test สตาร์ทดูครับ เสียบเข้าไปปลดล็อกคอนะฮะ สตาร์ทติดใช้งานได้ดีนะครับ สนใจนะครับ ไม่ว่าจะทำเพิ่มหรือหายหมดนะครับ โทรมาครับ 0860549653 ร้าน Key mild ครับ บริการทั้งในและนอกสถานที่ครับ